สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนข้าราชการและบุคลากรของกรมประชาสัมพันธ์ทุกท่าน
วันนี้พวกเราจะมารายงานความคืบหน้าเรื่องโครงสร้างองค์การใหม่ของกรมประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้รับทราบครับ
พี่ก้องคะ ทำไมกรมประชาสัมพันธ์ต้องปรับโครงสร้างองค์การใหม่ด้วยคะ
เพราะโครงสร้างของกรมก็เหมือนโครงสร้างของบ้าน แล้วเราใช้มานานมากแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แน่ เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะ สภาพในวงการสื่อในประเทศและทั่วโลกเปลี่ยนไปมาก กรมเราเลยปฏิบัติภารกิจไม่ค่อยสะดวก ทำงานก็ไม่คล่องตัว การตอบโจทย์แผนยุทธศาสตร์ชาติและแผนยุทธศาสตร์ใหม่ของกรมก็ทำได้ไม่ถนัด เพราะโครงสร้างของเราไม่ได้ปรับให้ทันการครับ
แผนยุทธศาสตร์ใหม่ของกรม เอ ใช่แผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ที่มุ่งเน้น สี่ ด้าน คือรับฟังเสียงประชาชน และชี้นำประเด็นสำคัญ สร้างสังคมที่ประชาชนมีภูมิรู้ในการดำรงชีพ เป็นผู้นำด้านข้อมูลดิจิทัล และเครือข่ายข้อมูล และเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงหรือเปล่าคะ
เป๊ะเลยครับน้องไมค์กรมเราจะเพิ่มประสิทธิภาพได้อีกมาก แต่ต้องปรับปรุงโครงสร้างและทบทวนภารกิจให้รับกับสถานการณ์ปัจจุบันเสียก่อน
เหมือนการจัดบ้านให้พร้อมต้อนรับสิ่งใหม่ๆเลยนะคะ ว่าแต่จัดบ้านใหม่แล้วดีกว่าเดิมยังไงบ้างล่ะคะ
จัดแล้วเราจะเน้นการเป็นศูนย์กลางการประชาสัมพันธ์ภาครัฐ เน้นการทำงานเชิงรุก มุ่งลูกค้าผู้รับบริการแต่ละกลุ่ม เน้นการทำงานเชิงพื้นที่ เน้นการทำงานร่วมกันได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น จะตอบโจทย์ลูกค้าผู้ใช้บริการของกรมได้ถนัดชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
พี่ก้องลองยกตัวอย่างเด็ดๆของโครงการใหม่ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ตัวอย่างนะครับ กรมเราเป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีผู้ผลิตข้อมูลข่าวอยู่แล้วทุกวันทั่วประเทศ เราทำงานนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ข้อมูลพวกนี้ถ้าเราเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาบริหารจัดการ ก็จะกลายเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่มากที่ฝรั่งเขาเรียก Big Data ไง โครงสร้างใหม่จะมีหน่วยงานบริหารจัดการและสร้างคุณค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรข้อมูลพวกนี้โดยเฉพาะ เราสะสมข้อมูลไว้เยอะมาก เอาของดีที่เรามีอยู่แล้วมาต่อยอด ใช้ประโยชน์ในยุคใหม่นี้ได้เลยครับ
ดีจังเลยค่ะ สมัยนี้ข้อมูลถือเป็นทรัพยากรที่มีค่ามาก ถ้าจัดเก็บให้เป็นระเบียบ สามารถสืบค้นใช้งานง่าย กลายเป็น Big Data คลังข้อมูลด้านสื่อและประชาสัมพันธ์ของประเทศได้เลยนะคะ แล้วยังตรงกับยุทธศาสตร์กรมที่จะเป็นผู้นำด้านข้อมูลดิจิทัลและเครือข่ายข้อมูลด้วยค่ะ
โครงสร้างใหม่ไม่ได้มีแค่เรื่อง Big Data นะครับ ยังมีงานใหม่อื่นๆ เช่น การบริหารเทคโนโลยีและสินทรัพย์ถาวรด้วยครับ
ฟังดูน่าจะเกี่ยวกับการบริหารสินทรัพย์ของกรมให้เกิดประโยชน์สูงสุด สร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างโอกาสให้เกิดผลตอบแทนคุ้มค่ายิ่งขึ้น ประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องแล้วครับ โครงสร้างใหม่จะมีกองที่รับผิดชอบภารกิจใหม่ที่สำคัญสำคัญ โดยรวมงานที่เกี่ยวข้องมาไว้ในหน่วยงานเดียวกัน งานชัดเจนขึ้น ผลงานก็ชัดเจนเป็นรูปธรรมขึ้นด้วยครับ
จะได้มีเจ้าภาพดูแลกระบวนงาน หรือผลงานหลักของกรมใช่ไหมคะ อย่างนี้ต้องเพิ่มจำนวนกองหรือเปล่าคะ
ไม่เพิ่มกองครับ ใช้วิธีรวมงานที่จำเป็นมาจัดตั้งขึ้นเป็นกองใหม่เพื่อผลักดันเป้าหมายภารกิจใหม่ของกรม โดยเอากลุ่มลูกค้าผู้รับบริการและผลงานเป้าหมายเป็นหลัก และนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมากขึ้นนะครับ
ถ้าจัดโครงสร้างใหม่ให้ทันสมัยก็จะลดงานซ้ำซ้อน เพิ่มความยืดหยุ่นคล่องตัว ทันสถานการณ์มากขึ้น แล้วเราควรเตรียมพร้อมรับโครงสร้างและภารกิจใหม่ยังไงบ้างคะ
ขอแค่เพื่อนชาวกรมประชาสัมพันธ์ทุกคน เปิดใจพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ ตั้งเป้าหมายร่วมกันกับกรม พัฒนาตัวเอง และพัฒนางานไม่หยุดนิ่งอยู่ที่เดิม ทำงานเป็นทีม และทำงานมุ่งผลสัมฤทธิ์มากขึ้น ก็เป็นพลังช่วยผลักดันโครงการนี้ให้สำเร็จได้แล้วครับ
ฟังแล้วรู้สึกมีความหวัง มีกำลังใจขึ้นมาเลยค่ะ อยากเห็นรูปลักษณ์ใหม่กรมของเราเร็วๆจัง
ได้เห็นแน่นอนครับ เมื่อโครงสร้างใหม่ผ่านความเห็นชอบแล้ว กรมจะมีการประกาศขอความร่วมมือในเรื่องต่างๆออกมาเป็นระยะ โปรดติดตามข่าวสารผ่านสื่อช่องทางต่างๆอยู่เสมอนะครับ โครงการนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากเพื่อนๆทุกคน ขอขอบคุณล่วงหน้าในความร่วมมือครับ
บ้านฉันไปขยี้บ้านหอยหลังนี้ฉันรักจริง